สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยนุ้ย บุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝันด้วยครับ เอาคลิปนี้เรามาอยู่กับรถเกี่ยวศักดิ์สุพรรณการช่างครับ วันนี้ ลงเกี่ยวอยู่ที่บุรีรัมย์ครับผม เอาเดี๋ยวพามาชม รถเกี่ยวศักดิ์สุพรรณการช่างปี สองพันยี่สิบ ครับใหม่ล่าสุดใหม่แกะกล่องเลยครับผม แม่ก่อนมาชมรถเกี่ยวได้ดูอีแตนนะครับผม โอ้โหพี่น้อง รถอีแตนสองคันเลยครับผม สุดยอดสุดยอดเอาไหนเจ้าของรถอ่ะ โอ้ ทำอีแตนได้สวยครับผม ใช้เครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พลัส แม่ชมนี้ ทำเองครับผมทำเอง โอ้โห โอ้ท่อ พี่น้องเราลอยอีก แม่เจียวเลยครับ โอ้ ตัวนี้พวงมาลัย power ครับ เอา ศักดิ์สุพรรณไปแล้วครับผม โอ้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะตามไปรถเกี่ยวรถอีแตนหน่อย ฮะ เอ้า ทำไมมีไดสตาร์ทสตาร์ทมือ
ยังไม่มีแบต
ยังไม่มีแบตเตอรี่เหรอ
ครับผม
ทำเองไหมนี่
ครับ ต่อต่อเขาต่อให้
ต่อจากที่ไหนเนี่ยทรงเนี่ย
คนแดงครับผม
บ้านโนนแดง ของช่างอะไรอ่ะ
อันสน
โอ้ของช่างสนเหรอ อันนี้อันนี้ของช่างสนใช่ไหม โอ้เจ๋วเลยครับ อ๋อ นี่ครับ รถอีแตนช่างสนครับผม คัสซีนี่ น่าจะเป็นของวีโก้นะ แต่งท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ เสียงท่อนี่ลั่นทุ่งเลยครับ เออเออ โอ้โห อ๋อ โอ้เจ๋วเลยครับผม ฝีมือคนไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ โอ้โห อ่า คัสซีของอะไรวิโก้ป่ะ คัสซีไททัน อ๋อ คัสซีไททันดีคัสซีจะใหญ่ครับ คัสซีนี่นะใหญ่มากครับผม นี่อย่างใหญ่อย่างหนาเลยบรรทุกนี่ สามตันกว่าๆนี่ได้เลยครับผม เกียร์อะไรเกียร์ L สองร้อย L สองร้อย ไอ้เพลาอ่ะ เพลาของอะไร เพลาเดิม อ๋อไททัน โอ้โหคัสซีใหญ่มากครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์คูโบต้าใหม่ล่าสุดเลยครับ ตัวนี้มีไดสตาร์ทในตัวครับผม เครื่องเท่าไหร่ ห้าหมื่น ทำไมไม่เอาร้อยห้าสิบห้าล่ะแพง ใหญ่ไปเหรอ อ๋อ ตัวนี้รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ครับ นี่ อ่าเครื่องของคูโบต้านี่ ระบบเสื้อเขาดีครับผมเขาเนื้อเหล็กนี่ดีมากครับ เครื่องยนต์ใหม่ครับผมร้อยสี่สิบพลัส แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ราคาเท่าไหร่ให้เขาทำกี่บาท ตังทำเท่าไหร่
แสนกว่าบาท
มันแค่โครงนะไม่รวมเครื่องอ่ะ
ลงซื้อมาสองหมื่นห้า ให้กระโตให้กระโตมือมือห้า
ต่อหมื่นห้า อ๋อค่าแรงหมื่นห้าซื้อโครงมาซื้อโครงมาเท่าไหร่นะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าค่าแรงอีกหมื่นห้าอ๋อ โอ้ น่าจะประมาณห้าหกหมื่นครับผมรวมเครื่องแล้วก็แสนกว่าจริงๆแหละนะครับ อืม โอเคครับผม ไอตัว ตัวชุดเพลานี่น่าจะเป็นเพลาของร้านโชคดีครับผม ชุดเพลา แหม่ ไอคอกอะไรทำเองไหมนี่
ครับ
คอกทำเองไหม
ก็ซื้อครับผม
คอกก็ซื้อมาบ่
ซื้อปลายมาให้ช่างมาทำให้
อ๋อ
ตกเครื่องให้
แต่ว่าช่างสนนะก็ทำ body สวยเนาะ
ครับ
body ก็สวยมากเลยครับผมนี่ รถอีแตน แล้วท่อล่ะ ท่อเลด
เขาเลยซื้อจากร้านครับ
จากร้านมาใส่เนาะโอ้แต่งซิ่งแต่งสวย
โตโตอะไร ด้วย
นี่ครับรถอีแตน โอ้มาขนข้าวกับทีมงานศักดิ์สุพรรณครับผม นี่ แรงแรงแรงศักดิ์สุพรรณเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปศักดิ์สุพรรณให้ดูครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยศักดิ์สุพรรณนี่ยังคล่องอยู่ไหม เอายังไงก็ เอามาให้ชมอีแตนด้วยครับผม นี่ เอาใครชอบทรงนี้ก็โทรมาครับผม อีแตนช่างสนนี่ เขาทำสีพร้อมไหมหรือทำสีเอง
ครับผมทำสีพร้อมเลยครับ
โอ้ทำสีทำสีได้เงามากเลยครับ โอ้โห ชอบแต่คัสซีนี่แหละใหญ่มากครับคัสซีไททันนะครับ โอ้โห ดีไซน์สวยมากครับ ใครที่ชอบอีแตนครับผมเอาดูคันนี้เป็นตัวอย่างครับ นี่แต่งซิ่งแต่งสวยครับผมกระบะ อย่างดี เกียร์ อี ซี แอล พวงมาลัย power ครับพี่น้อง ระบบห้องนี้มี กล่องวางอุปกรณ์ด้วยนะครับภายในนี่ ปิดให้อย่างดีเลยครับผม โอ้โหแจ๋วแจ๋ว เหลือระบบไฟครับยังเดินไม่เสร็จครับผม แต่ยังเดินระบบไฟไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าระบบเขาดีมากครับชุดเพลา ของเขานี่ดีมากแข็งแรงมากครับผม ยึดกับตัวชุดหัวหมูนี่แจ๋วเลยนะครับตัวนี้ นี่ เอามาให้ชมครับผมอีแตนที่สวยครับผม เจอที่ไหนก็ถ่ายรูปมาให้ดูถ่ายคลิปมาให้ชมครับพี่น้อง สำหรับอีแตนคันนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาชม อ่ารถเกี่ยวข้าวศักดิ์พัฒนา เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> รถเกี่ยวข้าวศักดิ์สุพรรณการช่างครับผม นี่ครับศักดิ์สุพรรณการช่างกำลังเกี่ยวอยู่เลย อ่ะ โอ้ใส่แว่นตาเกี่ยวแล้วครับ สู้ฝุ่นไม่ไหวครับผม เอาคลิปนี้จบ กับอีแตนคันนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาชมรถเกี่ยวครับผม อ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ